สวัสดีครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวเซตA3S ให้ดูนะครับเป็นเซต 2,000 นะครับก็เป็นสุ่มเว็บโคตรโหดนะแต่ถึกกว่า 2,000 ใหม่อีกนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวพร้อมปืนก๊อตกับมีดไม้เบสบอลด้วยนะครับปืนพกก๊อตโคตรแรงนะครับก็นี่เป็นปืนก๊อตปืนนี้แล้วก็ไม้เบสบอลนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่น PVP ก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยไปเซิร์ฟฟาร์มไปกวนประสาทคนนะก็คลิปนี้ มันมากเซิร์ฟฟาร์มนะผมโดนแบบโดนเหลี่ยมด้วยนะครับก็ไปดูกันในเกมดีกว่าครับก็ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยฟีดนะครับก็เจอกันในเกมครับผมไปลุย มันอยู่ข้างบนกับเสือใบอ่ะ
มันมีคนดัก
ตอนนี้ผมเล่นตัวเดฟนะทุกคน
ใส่ AR
ไหน
ตัดผมเนี่ยข้างบน
อาร์เซนอลไม่ออกมาเลยทุกคน ตัวแบกไม่ออกมา
ใช่เหรอ
แต่ผมล่องหนให้เสือใบให้ดูเลย
ดูที่
ล่องหนกดอะไรวะอาร์ต เฮดปะ
เฮดเฮดเฮด
ไว้บ้าง
เฮ้ยเอ็มเห็นปะเห็นเอ็มปะมัง เห็นเอ็มปะ เห็นเอ็มไหม
หั
นั่นน่ะหน้าอาร์ตอ่ะเห็นไหม
ไม่เห็นวะ
เห็นไหมลงชื่อ KKK เนี่ย
เห็นแล้ว
เนี่ยหน้าอาร์ตเลยเห็นปะรอนะรอนะ ย่อให้เสือใบดูด้วยย่อให้เสือใบดูด้วย
เอาแล้วละ
จ่อนะ รอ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 ตื่นตัวเลยถ้ามันออกปุ๊บเอาเลย
แล้วปืนเอ็ดร้อยครับปืนกล
เดี๋ยวแกล้งก่อน ดูไว้ดูไว้
เฮ้ย
เอาปะ เฮ้ยถ้ามันยิงแบบเมื่อกี้อีกอะเอาเลยนะ ถ้ามันเอาปุ๊บอะอาจจะวิ่งเอาเลย
ได้
เอาเพื่อนคนนี้
เฮ้ยเหมือนหลังจะเข้านะระวังนะ หลังเข้ามังอะ
เนี่ยเพิ่งรู้อะ
เฮ้ยหลังเข้าอาร์ตไฟแดง
นั่นแหละโดดมาเลยโดดเลยโดดเลยโดดเลย มันเยอะนะพวกนั้นอะ
พี่เล่นอะไรกัน1,500
10ไม่500เล่นปะ
ไม่เอากันเหรอ MVP
เกลียดว่ะ
ออกก็เดสมอลลี่อะดิ มันต้องจับจังหวะก่อนตอนนี้
เขาโหดเดินไปลง
เฮ้ยเนี่ยบวกแล้วเรียบร้อยบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้ว
ไปไหน
บวกแล้วมันแล้วแต่จังหวะเนี่ยเห็นไหม หน้าเลย
ไปหน้าบังอาร์ตสี่
นั่นแหละ
มาสี่ดิอาร์ตมาสี่ดิอยู่ห้าอยู่ห้า บังอยู่ห้านะ
เอาดิ เนี่ย
เฮ้ยหลังหลังมังหลังมัง มาละ
เอาดิมาขวา
เอ็มแต่แม่
เหี้ย
เห็นปะหน้าห้องเอ็ม
ชั้นไหน
โอ้กูตาย
เอ็มแตก
เรื่องอะไรเนี่ย
โอ้โหแตกโคตรเยอะ เฮีย
เล่นปืนเอ็มเดือนครับงั้นไม่ไหวว่ะ
เอาเส้นแสนเคเกียนคนเดียวไปดิผมไม่อยากทำว่ะ ผมมีปืน2,000อย่างนั้นไม่อยากเล่นนะ
เริ่มซ้อมยังไงวะ
ก็นอนอยู่ตี้กับไอ้พวกไอ้ก๊อตนี่
ผมมีไม้พี่บอลก็อยู่นะทุกคน SS ก็มี
ยิงกับพวกไอ้ฟิวนี่ ฟิวก็เล่นอยู่ข้างบน
สบายตีเยอะๆเลยไม่ไหวหรอกเยอะเกิน สบายตีเยอะเลย ดูช่างแม่งละ
จริงเราโดคืนไง เราก็ค่อยโดคืน
อ๋อเก็บได้เหรอ สวยสวยสวย
ได้อะไรอาร์ต
เอ้า สวยสวย เฮ้ยไม่มีเหมือนกัน เหลือก็บอกสุดท้ายเมื่อกี้ สวยสวย
มาตีเยอะเลยตอนนี้ไม่ไหวว่ะอายุวะอายุวะ
สวย
โอ้ไม่มีใครดึงหนึ่งด้วยเลยว่ะไอ้เหี้ยเหงาว่ะ
ต้องมาเล่นดีนะตรงดิบ
อะไรนะครับ
เล่นเด็ดดิบ
เอ้ยมีพกอยู่ข้างหลังวะเมฆได้ไหม
ไอ้รวม
ไปดิ
ไอ้เหี้ยตีเคฟิวเล่นพกอีก
ไม่ก่อน ไม่กลัวทำเหี้ยตัวก็ถึกไอ้สัตว์
ตัวเอเลี่ยนมาเล่นอ่ะ
ไว้ก่อน ตัวไอ้ฟิวหรือเปล่าตัวชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
มี
โดน M16 กูไปดิ
โอ้ไอ้เหี้ยไก่นี่หว่าปล่อยไว้ไม่เอา อย่าไปเล่นมันเสี่ยงไว้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจากไหนอะยิงจากไหนอะข้างบน
ข้างหลังไงข้างหลังไง
ไม่รู้อ่ะช่วงนี้
ไม่ไหวตรงชั้นห้านะ
เบรกกูสุดอ่ะ
โดดดีกว่าไหม
โดดได้นะ
ช่วงนี้อาซึนะเบรกกูสุด
ไอ้เหี้ยเผื่อกดคิวไอ้เหี้ย
อย่าไปเล่นคนเดียวนะอย่าไปเล่นคนเดียวนะ
ให้มึงผมปรับ
ก็เล่นคนเดียวอ่ะทุกรอบไม่เล่นกับพี่เองแจกทุกรอบอ่ะจริงไหม
เฮ้ยมังโดนชนะช่วยหน่อยอาร์ต
อ่ะเดี๋ยวมา
อาร์ต
ไหน ลงมาโดนมาโดนมา
อีกห้องอีกห้องอีกห้อง
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยตีมันเยอะแล้วพกมันก็อยู่ข้างหลัง
หน้ามังชั้นห้า
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ดักละดักละ
ถึงละ
ตอนนี้
เดี๋ยวดิยิงอยู่
ตอนนี้อาร์ต
ยิงอยู่จะบัง
ตอนนี้อาร์ต ไปอยู่ตรงนี้เลย3
จุกอยู่
2
5 5 5เห็นปะ
วิ่งวนอยู่วิ่งวนอยู่
ไป
ไปมาไล่ฟันอยู่อีกตัวนึงอีกตัวนึง
สบายสบายไล่อยู่สบายไล่อยู่
ชั้นไหนมาละ
ชั้นห้า ชั้นสี่ มันอยู่ชั้นสี่เฮ้ยชั้นห้าตัวนึงชั้นห้ามีเดียม
ชั้นห้าก็มี มีเต็มตัวนึง
สบายโดนอยู่ เนี่ย โอ้โหแม่งกดเร็วจังวะ
อ่ะหลังเข้า
มีอยู่
มีพวกเรามีพวกเรามีพวกเราเฮ้ยยังอยู่ยังกระโดดอยู่
เฮ้ยชั้นสอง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  M สอง M สอง M
อยู่ไหน
จะลงโซนจะลงโซนจะลงโซน
ตอนนั้นปืน50
อีกห้องอีกห้อง
ห้องอาร์ตห้องอาร์ต
มาละ
ฟาร์ม
โดย
สองสองสองที่เดิมสองที่เดิม เต็ก
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ฟันอยู่ฟันอยู่ฟันอยู่จะตายไม่จะตาย
อีกห้องอีกห้อง
อ๋อ
อีกห้องอีกห้องหน้าบังหน้าบัง
บังไล่อยู่ใช่ปะสวยสวยไล่ไปไล่ไป
ไอ้เหี้ย
ไปปะ
มีไหนมีไหนหน้าบังแตกแน่แตก
โอ้โหไม่ตายยี่นี่ไม่ตายสวยสวยเดี๋ยวบัง
เฮ้ยเข้ามาเธอไปเข้ามาเธอไป
เข้ามาเข้ามา
มันได้เอ็มมันได้เอ็ม
สวยสวย
เธอไปยังไง
ขอเลยครับกูยิงแตกไอ้ป้า
มีของผมปะ
ฮะ
กูยิงแตก
ผมยิงแตกเฮ้ย stream อยู่
อะไร
เธอไป
ดูชื่อดิดูชื่อดิ
อ่ะกูยิงแตก
โอ้ยมัน
โดอะไรยิงแตกครับดูตีมดิถามเสือใบดิ
เสือใบได้เนี่ย
เฮ้ยอะไร
กูยิงแตกครับกูยิงแตกครับ
ใบได้
ใช่
เดี๋ยวใบยิงแตก
ได้เหรอใช่เหรอเอาเดี๋ยวมา
เอ้าเดี๋ยวมา
มาต่อทุกคนเล่นเอ็มเลยมีเอ็มให้เล่นละเว้ยกาสนะ
สรุปใครยิงแตก
มัง
อะไร
มังหรือเสือใบไม่รู้อะถ้าเสือใบก็น่าจะได้อยู่ต่อไปเนี่ยอาร์ต
ต่อดิเล่นเดี๋ยวนะ
บอกเสียงแล้วเอ้ยข้างหลังเต็มเลยเนี่ยไปปะเอาเลย หน้าบัง
ไปดิ500เอ้าแล้วบังบอกเล่นเอ็ม
ก็เล่นเอ็มมีเอ็มหัวตัวเอ็ม
อ๋อ
หน้าบังแตกแน่อาร์ตแตกแน่
เอาดิ
เฮ้ยบนตู้นี่มี
แตกมั้งอะไรแตก
บนตู้
โอ้กูตายโอ้ไอ้นี่อยู่ของจัด
ชนะ
อ่ะตายอ่ะตาย
แตกแน่
โอ้อยู่ของแตกเลยเต็งว่ะ
โอ้กูแตกไอ้เหี้ยเหี้ย
อะไรตอนนี้
โดนจังหวะไอ้เหี้ยมันหมุนฟันผมเว้ยเฮ้ยมีดไอ้หัวเอ็มอยู่ข้างบนนี้ได้แน่โอ้ได้เลย
เดี๋ยวน้องอยู่เนี่ย
ไป
เดี๋ยวไปเต้นแหน
อยู่บ้านเพื่อน
แตกก่อนทุกคนโคตรมีอาการเลย ผม stream ด้วยนะทุกคนเนี่ยตอนอัดเนี่ยโคตรแหลกเลยอัดไปด้วย stream ไปด้วย
ไม่มีตัว300
ไปพากันออกพร้อมกันดิเดี๋ยวจะได้นัว
ไม่ออกพร้อมกันวะ
ตามมาตามมาตามมาสบายขึ้นมาสบายขึ้นมา
แตกเลยบนเต็นท์อ่ะอาร์ตหิวของก็แตกบนเต็นท์
ไม่มีของเล่นเหรอต้องหิวก่อนดิ
ไปดิมีแต่พวกเราเนี่ย
มา
รวมไป
ไม่ได้อาร์ตมีแต่พวกเราเนี่ย
ไม่ดักหลังไอ้เนี่ย
ไม่มีใครขึ้นมาเอ้า
ไปไปไปเลโก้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 มาดิมาดิมาดิ แทงให้แทงให้ ออกมาออกมาออกมา
ตาย
เล่นหลังๆก็ได้ โอ้ยยิงกูแตกเดี๋ยวใส่ยิงแตกแบบทุกเม็ดทุกดอก ทุกประการ
หิวไงหน้าบางมี
ไอ้เหี้ย ทำไมวะเสียงไม่เหมือนพี่บอล
โดนละ ตีแม่งเยอะคนแม่งอย่างเยอะ37คนแล้วไม่รวมกับห้องตกปลาทุกคน20บวกอ่ะ มาแล้วเว้ย
ไอเลนมันเกินเขาอ้วนไปละ ผมก็เรียกไม่เอา
ใครบอกสวนยัง
บอกให้เลียไม่เลีย เลียอยู่แล้ว
ตีเยอะเว้ยชิวๆรอบนี้คน
โอ้โหปั๊มยาเท่ามันนะ
น่าจะมีชั้น5อยู่นะ
อะไรของแพ้อ่ะ
อัดอยู่
1-1มีแพ้ไอ้เหี้ย
ไอ้ทุกคนเดี๋ยวผมไปนี่ดีกว่าไปแกล้งคนเซิร์ฟฟาร์มต่อแล้วกันนะทุกคน ว่าวันนี้แล้วกันแล้วเฮ้ยก่อน กระแตกโอ้3ตัวเลยเอ็มอาร์ต
เดี๋ยวละ
นี่เขาว่าปั๊มเท่ากัน อาจจะโดนเปิดก่อน
ใครขึ้นมาวะ มาเบิ้ลดิ มาดิเบิ้ลดิ
ใครอ่ะ ไอ้เหี้ยที่ไม่ขายไอ้อาร์
หน้ามันแต่แน่ แต่แน่ตาย ไอพีอาจจะตาย โดนหมดแตกหมดสวย มีเห็น <laughs> มาเรื่อยๆกันทุกคนไปเซิร์ฟฟาร์มด้วยค่ะจะแกล้งคนเซิร์ฟฟาร์มด้วยหนุ่มๆไว้เดี๋ยวรีวิวของด้วย สวัสดีครับก็ ตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวพกใหม่กับไม้เบสบอลนะครับไม้เบสบอลก็จะ damage 405พกก็ damage 450แล้วก็ดูดชุดเดียวหายเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่ากะจะลองปรับตัวหน่อยละกันว่าจะมีให้ยิงปะแล้วก็ลูกซองนี่ไม่ต้องห่วงนะแรงอยู่แล้วมีคนรีวิวไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมหา ที่ฟาร์มดีๆก่อนแล้วกันได้ปืน 2,000 ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมหายตัวไปนึง หายตัวกด H โอเค ผมหากัน อันนี้ดึงออกวะ อันนี้หา นี่หานี่หา เฮ้ยบอสใหม่เหรอ ใช่ป่ะบอสใหม่นี่มา เดี๋ยวไปดูคำใหญ่กันเลย อุ้ย คำใหญ่ เฮ้ยมันไล่ยิงเว้ยมันไล่ยิงเว้ยทุกคน เฮ้ยผมเจอ ได้เลยมันไล่ยิงเว้ย ขอฟาร์มด้วยครับอันนี้ตัวเช่าใหม่ทุกคน ผมฟาร์มหมดแล้วกัน ดูมีใครยิงผมเปล่า จะรู้ว่ามีใครยิงวะถ้ามีคนยิงก็เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะ เฮ้ยมันยิงผมจริงด้วย อันนี้เปิดประเด็นเหรอ แตกนี่ไงเก่าเหรอ เก่าเหรอ เฮ้ยผมโดนยิงแล้ว เฮ้ยมันเอาผมอีกแล้ว เฮ้ย ผมโดนเกียน เฮ้ยโดนเกียน เฮ้ยโดนเกียน แตกไหวอยู่ แตกนี่ไงโอ้โหผมไม่ต้องสับก็ไหวอยู่นะ เฮ้ยโดนเกียนอีกแล้ว เฮ้ยเป็นอะไรกับผมวะ ผมไม่แตก 3S ชัวร์ นี่ไงแตก แตก เวอร์จิน้องวิสัยแค่เท่าไหร่ 3S ไม่ใช่แสนเคนะแสนเคผมไม่ได้ใส่นะปืนโกง ตีอะไรเมื่อกี้มันยิงกูเฮ้ย โอ้โหมันลุมอะไรเนี่ยแตก โอ้โห โอ้เยอะจัด ขอเคลียร์บอสกัน ไปจากไหนอ่ะได้กลับมาจะมาเล่นชิวๆ ไอเด็กพวกนี้ หาตัวกันหาตัวไม่เจอว่ะผมยิงจากข้างบนเห็นละ ปืนผมไม่ดีนะไม่กระจายนะลูกซองนะซอง2,000โกงมากนะผมวิ่งไปหาเลยผมเอาตัวนี้ก่อนเลยข้างกันนะ ลูกซองไม่กระจายนะผมบอกให้โคตรดีอะซื้อไปคุ้มอะเอาไปตบโซนอะ เช่นนี้เนี่ยตายแน่ เฮ้ยคืออะไรอะโก้กูอะ มันเอาผมไม่ตายเลย ตายแน่ มันก็ตาย ตายแน่ไงก็ตาย ตาย ตายเลย หน้าผมนี่ไงโอ้โหไอพวกนี้มันแบบคนจะฟาร์มดีๆกันไม่ได้เลยเหรอมันมีของใหญ่แล้วมันตบกันเลยเว้ยทุกคน อ่ะผมช่วย ช่วยยิงอ่ะ ช่วยยิง แตก มาดิ ยิงเหรอไอ้หนุ่มไหนละ ผมรีวิวพกเลยแล้วกัน มา หาตัวเลย เอารู้ว่า damage 450นะรู้เรื่องชุดเดียวหาย แตกโอ้โห โอ้ บอกเลยยูเยื่อง พกไปเดียวหมดแม็กนะ ถ้าเดี๋ยวก็ตายนะบอสอ่ะ อยู่ไหนวะ ผมซื้อน้ำวิ่งกับเข็มฉีดยาแป๊บ เจอแล้วหน้าผม โอ้โห ไอ้หำเล็ก ไม่ได้ เป็นไงทุกคนโคตรแรงอ่ะ นี่ไงยิงดีเหรอเล่นดีๆเหรอชอบยิงผู้เล่นทางบ้านเหรอไอ้พวกนี้ มันไปไหน ผมไม่อยากเปิดเลยนะ เฮ้ยผมหาตัว อยู่ไหนกัน เจอละ เจอละ ชอบตบกันใช่ปะ อ่ะชอบตบกันเหรอเอาอีกไหม เอาอีกไหม ฮะเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาไปลองเอาไปบอลทุบดิ ไปแล้ววะ ตาบอดเหรอ แล้วมันวิ่งมามันฟันไม่ตายอ่ะ ตาย นี่ไงเก๋าเหรอ อยู่ไหนอีก ไปไหนอีก วิ่งหาเลยเจอละ โอ้น้ำวิ่งหมด แตก
ชนะ Nodrop ชนะ Nodrop
Nodrop เลยเหรอมาดิ เดี๋ยวผม เจอ สองสาย เจอเอ้า <laughs> โอเค Nodrop เจอกัน Nodrop กันทุกคนไป ฮะ ทำอะไร เอาทำอะไร โดนเซิร์ฟฟาร์มจนมาลุม Nodrop เลยเหรอ What the fuck แตก แตก ที่ผมถึกคือก็ไม่ใช่หัวตัวนะกระเป๋าเจสันนะถึกมากผมบอกเลยโคตรโกง อุ้ย อุ้ย อุ้ยแม็กชักอยู่ ไป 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 เอาไอ้นี่ปิดขังตัวเอง แตกโอ้โห ปิดมองกันโกงไป ไปไหน ไปไหน โอ้ยมาไล่ทางที่ผ่านแล้ว โอ้ยมาไล่ทางเกิน แตก โคตรโกง พวกยังโกง รีวิวแบบเมื่อวัง ทุกเม็ด แตกอย่างนี้แตก ยังไม่ใช่ผมใส่เซ็ต แค่หัวตัวไอ้ตัวเอเนะแต่หัว แตกขังตัวเองเหรอ ขังกันเองเหรอขังกันเองเหรอ ขังกันเองเหรอขังกันเองเหรอ ขังกันเองเหรอ เนี่ยผมใส่แค่นี้หัว2,000ตัวเด็ดนะแล้วก็ ไอหัวเจสันอะไอเป่าเจสันอะโคตรโกง มาเดไม้บอลไม้บอลก๊อตอะเอาเด เอาเพื่อนทิ้ง อย่างนี้เพื่อนทิ้ง โอ้โคตรโกงอะ โห แตก ตาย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 โอ้โห what the fuck โอ้ไม่ไหวแล้วแต่พกผมก็แรงนะแล้วทุกคน ขออีกรอบดิ ดูมันรวมตี้ทั้งแมปโอ้โห ผมเอาอะไรไปสู้วะ ถ้าผมใส่ครบเซตแต่ว่าไปอย่างนะไอ้ปวดตัว เด็ดอะถ้าใส่ครบเซตอะโคตรโกงดู โอ้ โอ้ เต้นรอเลย เฮ้ยหยุดเต้นดิ เอ้าไม่หยุดเต้นตัวอะไรวะ โอ้ หลับโอ้มันเตะศพผมด้วยโอ้โห โอ้ ได้เต้นย่อเย้ยเหรอ เต้นย่อเย้ยเหรอ ฮะเต้นย่อเย้ยเหรอ ฮะ ไป โอ้โหใส่แม็กยังไม่ทันอะไรเลย เจ็บสาหัส เจ็บ เจ็บ ไป เม็ด ขังกันเองแล้วหนึ่ง ขังกันเองเหรอ ไป โคตรมานอนดับดึกๆไป ไป ไม่ตายวะ พกเลย เฮ้ยผมรู้เปิดเสียงไหมปะวะ นึงนะทุกคนผมว่าผมน่าจะลืมวะก็เปิดอยู่ไหน ตอนนี้พูดกันเลยวะ มาละ กำลังเสริมมันมาเพิ่มว่ะ ตอนนี้ โอตก โอ้โหมันปิดหมดเลยอ่ะโอ้โห โอ้ไม่ไหวหรอกเฮีย ตาย ตาย โคตรโกงอ่ะถ้าเราของตกอ่ะคือได้หลายพันแล้วน่ะไอ้พวกเนี้ยอู้แตก แตก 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 พิงไอพิงไอพิงตาย ตาย ตาย
เออโพดโพเด้อโพดโพเด้อบักเด้อ
ตาย
โพดโพเด้อมึงทึกโพดเด้อบักฮานี่
<laughs> ยัง <laughs> ทึกโพดหยังไอ้หัวเจสันได้นี่ หัวเจสันด้วยนี่บอแมนอะไรพันนะเด อะไรหลายพันนะนี่ เป็นหมื่นแล้วนี่ แตก ของตกอิ่มยังไงก็อิ่ม เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันหลอยวะ เฮ้ยเฮีย โอ้โหเซ็ตแตกโอ้โหเตะศพ โอ้ชิบหายแล้วโดนล่อซื้อว่ะ ไป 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 หมด ไป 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 ไปโคตรแรง ก็ประมาณนี้ทุกคนนะโอ้โหโคตรก๊อตอะใครมีอะผมบอกให้ ไอหัวตัวเนี้ย ถ้าใส่ครบเซตได้เลยโอ้โหแล้วมีพกนี้อีกกระเป๋าเจสันมีดนี่อีก ก๊อต PVP ของตก นะครับทุกคนก็ประมาณนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรรอดูผมว่าน่าจะได้ไฮไลท์นะไฮไลท์ไม่น่าไหวนะทุกคนนะมันเยอะมากไฮไลท์ แต่สุนัขก็จะลงไฮไลท์อยู่ให้ดูนะก็ไปแล้วประมาณนี้เจอกันครับจุ๊บๆ
ไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ยมึงกดหาใจไอ้ กดหาใจ
ไอ้เหี้ยทุกคนก่อนจะจบคลิปไอ้เหี้ยผมโดนโถไปเหี้ย
หน้ากากพอทน
กากพอทนแสนเคอะไรบอแมน ไป ไป เกือบตาย โอ้โหดูกี่กระบอกกันลุมกู โอ้ย โอ้ตายจริงเฮียโอ้ไปแล้วไอ้เฮียทุกคน โอ้โหเจอกันครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ